ในวันที่ต้องหวาดกลัวจากการถูกกลั่นแกล้งของพวกเด็กเกเร แต่กลับมีนางฟ้าขี่ม้าเพกาซัสเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน และแบบนี้หัวใจของฟรังจะไปไหนได้ล่ะ ก็คงต้องยกให้กับพี่สาวคนสวยที่ชื่อว่ากุลอย่างแน่นอน What's up GL ขอแนะนำนิยายเรื่อง พี่สาวคะ ฟรังก์จะจีบ ของคุณนงนาท นิยายรักต่างวัยสุดโรแมนติก ซึ่งเป็นเรื่องราวของฟรังเจ้าเด็กผมหยิกที่ลั่นวาจาว่าจะจีบเพื่อนสนิทของพี่สาวตัวเอง ตั้งแต่เธอยังใช้คำนำหน้าว่าเด็กหญิงอยู่เลย
What?
เพราะฟรังตกหลุมรักพี่กุลตั้งแต่แรกเจอ หรือตั้งแต่ที่พี่เขามาช่วยจากเด็กเกเร ฟรังต้องพยายามอย่างหนักที่จะเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้พี่กุลรับไว้พิจารณาเป็นแฟนในอนาคต ตอนจีบกันนั้นเบาหวานแทบจะขึ้นตา และดูเหมือนจะไปได้ดี แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เมื่อคนหนึ่งมักใช้หัวใจนำทางอยู่เสมอ แต่อีกคนกลับใช้สมองมากกว่า และแบบนี้เมื่อไหร่จะลงเอยกันสักทีล่ะ